สวัสดีครับร้านสมคิดการค้าครับผม วันนี้พามาอัปเดตนะครับรถไถเดินตามนะครับผม ว่ามีรุ่นไหนกันบ้างนะครับ ตอนนี้เลยนะครับจะมี ET 95 ET 110 RT 100 RT 110นะครับเป็นส่วนใหญ่นะฮะ ET 95ก็ราคาอยู่ที่ 14,000 บาทนะครับ 14,000 บาท RT 100นะครับ 22,000นะครับ ตัวนี้ก็ 14,000 บาทนะครับ นี่ครับมี3ตัว ตัวนี้ 22,500 ครับ RT 100นะครับ ตัวนี้ ET 95ครับผม 14,000 บาท ตัวนี้ ET 110ครับ 15,000 บาทครับ ตัวนี้ 95 เช่นกันนะครับ 14,000 บาท มารับเองมีส่วนลดนะครับตัวละ500 บาทนะครับ RT 110นะครับ 24,000 บาทนะครับ นี่เครื่องภายในร้านนะครับ RT 100ครับตัวนี้ 23,000นะครับ แล้วแต่ตัว มาฝั่งนี้ก็จะมี RT 110พัดนะครับ กับหางกระทิงแดง KH 72นะครับ ตัวนี้ 37,000 บาทนะครับ สภาพเดิมๆเลยนะครับทั้งโครงทั้งเครื่องนะครับ 37,000 บาทวันนี้จะยังไม่ได้ติดให้ดูนะครับพาชม บรรยากาศแล้วก็สินค้าภายในร้านนะครับ รับประกันเครื่องดีทุกตัวครับผมเช็คเรียบร้อยนะครับก่อนที่จะเอามาขายนะครับ ตัวนี้เซตนี้อยู่ที่ 23,000นะครับ ET 95กับหางทะเลทองนะครับ ตัวนี้ RT 100กับ หางบิ๊กจิ๋วนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 31,000 บาทนะครับ นี้หางทะเลทองอยู่ที่ 8,500นะครับ ตัวนี้สิงห์สยามครับ 10,000 บาทครับ ตัวนี้หางเกษตรกรไทยครับ 10,000 บาท ตัวนี้ทะเลทอง 9,500ครับผมหางนะครับเฉพาะหาง ฝั่งนี้ก็จะมีหาง จักรเพชรนะครับลิงลม แล้วก็บิ๊กจิ๋วนะครับ ตัวละ 10,000 บาทนะครับตัวนี้เช็คความใช้นะครับ นี่ครับ5ตัวนี้ 10,000 บาทนะครับ บิ๊กจิ๋วสิงห์สยาม จักรเพชรลิงลมนะครับ ถ้าเป็นช้างเหล็ก6เพลานะครับตัวนี้ 12,000ครับผม 12,000 บาท ตัวนี้ช้างเหล็ก 11,000 บาทนะครับ อุปกรณ์ ต่อพ่วงนะครับ ก็มีครับพวกล้อกันจมนะครับ ล้อใบยาวนะครับมี เดี๋ยวไปดูหน้าร้านนะครับ ว่ามีตัวไหนนะครับล้อใบยาวก็จะมีใบ3 นิ้วครึ่ง4 นิ้ว5 นิ้ว6 นิ้วนะครับ3 นิ้วครึ่ง ใบ3 นิ้วครึ่งวง30ราคาอยู่ที่ 5,800 บาทนะครับ 5,800 บาท ถ้าเป็นใบ4 นิ้ววง30ราคา 6,500 นะครับ ถ้าเป็นใบ5 นิ้ววง30ราคา 7,500 ครับผม นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น5 นิ้ว ล้อเขียวนะครับตัวนี้วง30ใบกว้างแค่10 นิ้วนะครับตัวนี้ราคา 7,500 ครับ ตัวนี้ใบ6 นิ้วครับ 7,500 เช่นกันนะครับแต่เป็นวง27นะครับตัวนี้ พวกยกล่องแหวกล่องก็มีนะครับแล้วก็ผานไถ ลูกค้าสนใจตัวไหนนะครับมาดูได้นะครับที่ร้านสมคิดการค้านะครับผม ตั้งอยู่ตำบลหนองแปนอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ RT 100หางเกษตรกรไทยนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 32,500 นะครับ อันนี้พ่วงขึ้นแมคโครเล็กครับอยู่ที่ 37,000 บาท ตัวนี้พ่วง ขึ้นตัวย่ำนานะครับโครงนกอะไรอย่างนี้นะครับ อยู่ที่ 29,000 บาทนะครับตัวนี้ ครับ ท่านใดสนใจสินค้าตัวไหนมีนะครับ ผมมีให้เลือกอยู่ พ่วงขึ้นรถเกี่ยว 42,000 นะครับ ขึ้นรถเกี่ยว แล้วก็จะเป็นพวก ขุบย่ำนะครับ ขุบย่ำเมตร50อยู่ที่ 12,500 นะครับ ถ้า2 เมตรอยู่ที่ 13,500 นะครับผม รับเองมีส่วนลดนะครับ ตัวนี้ของปืนใหญ่นะครับ อยู่ที่ 15,500 บาทนะครับสำหรับ2 เมตรนะครับตัวนี้มีโปรโมชั่นนะครับ ปืนใหญ่คู่นะครับ จะเป็นเหล็กรางนะครับ ระบบลูกปืนนะครับใช้ระบบลูกปืนนะครับ เหล็กราง2นะครับ ชักล่อง 1,650 บาทนะครับชักล่องมี3รุ่นนะครับ มีรุ่นแบบ ตัวล็อกนะครับล็อกไม้นะครับแล้วก็ ล่องลึกก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับล่องลึก แล้วก็ตัวสีส้มนะครับ ตัวใหญ่นะครับแล้วก็ มีหางเสือนะครับด้านท้าย ตัวนี้ เกาะกับไม้ได้เลยนะครับ 1,650 บาทนะครับสำหรับชักล่องสกีแหนบมี3รุ่นนะครับ สกีธรรมดาแล้วก็สกีแหนบนะครับไล่มาทีละตัว สกีดำ 1,600 นะครับ สกีแดงนะครับปรับคอได้ 1,900 นะครับแต่ยังไม่ใช่แหนบนะครับตัวนี้ปรับคอได้ ตัวแหนบอยู่ที่ 2,200 นะครับปรับคอได้แล้วก็มี ตัวไว้ลากโซ่นะครับสกีแหนบ ตัวนี้ชักล่องแบบมีปีกนะครับสีเขียวจะไปใส่รถเดินตามนะครับตัวนี้ 2,150 บาทนะครับ รับเองก็ลดได้อีกนิดหน่อยนะครับผม นี่ครับสินค้าภายในร้าน รถแทรกเตอร์ก็พอมีให้เลือกอยู่นะครับ L50 595,000 นะครับ KRT 140 110,000 บาทนะครับ 110,000 บาท รถสวยๆมีเล่มนะครับตัวท็อป L34 170,000นะครับอุปกรณ์3ชิ้น 170,000 บาท L4018 ตัวนี้ 380,000 บาทนะครับอุปกรณ์ใบดันผานหลังนะครับ 380,000 บาท ตัวนี้ 595,000 ครับพร้อมโรตารี่นะครับ L5018 SP นะครับ ใบดันผานหลังโรตารี่นะครับ ตัวนี้ก็จะมีโครงนะครับด้านหน้า มีโครงนกแล้วก็ โครงสยามพัฒนะครับสยามพัฒเอ็ก ส่วนมุ้ยเล้งบางนา อาทิตย์หน้าเข้านะครับของเข้า เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูอีกทีนะครับ มาเริ่มกันที่นก141นะครับ ตัวนี้เขาปรับมาอะไรใหม่บ้างนะครับพศนี้นะครับ ก็องศาครับองศา จะ ขับคล่องตัวขึ้นนะครับ องศาแล้วก็วิน จะเป็น2ร่องหลักแล้วก็1ร่องวิ่งหลังถนนนะครับ แท่นจะปรับใหม่เป็นสูง5นิ้วนะครับเวลา เอาเครื่องใส่เวลาควงสตาร์ทก็จะไม่ติดนิ้วนะครับไม่ติดนิ้วมือ นะครับบางคนห่อเรือเช่นเคยครับ ล้อก็จะมี2สเปคครับใบ5นิ้ววง30แล้วก็ใบ6นิ้ว วง27นะครับ ตัวลูกเตะก็จะเป็นตัวใหญ่นะครับหนา ส่วน NT 16 Max นะครับ ราคาอยู่ที่ 48,000 บาทนะครับNT 141 อยู่ที่ 43,500 นะครับ ตัวนี้ 48,000 นะครับ ก็จะเป็น แท่นโครงจะหนานะครับสีน้ำเงินนะครับจะหนาขึ้นนะครับ แล้วก็แท่นวางเครื่องสูง5นิ้วเช่นกันนะครับลูกเตะใหญ่ ตัวนี้วิน12นิ้วนะครับ3ร่อง เฟืองใหญ่นะครับ ร้านเราแถมน้ำมันเกียร์สายพานให้เช่นเคยนะครับ ล้อจะเป็นใบ5นิ้ววง30ครับ ส่วนของแถมพวก กันฝุ่นอะไรก็มีนะครับนี่ บางคนเราก็มีขายนะครับผมบางคน นี่ครับกันฝุ่นแล้วก็สกีดำนะครับที่มาจาก โรงงานนะครับ ตัวนี้จะเป็นซองเวียนซ้ายนะครับผมอันนี้แถมสำหรับ โครงนก NT 16 Max นะครับหางยาว สนใจตัวไหนอยู่มาดูได้เลยนะครับที่ร้านสมคิดการค้า นะครับผม นี่เครื่องมือสอง ก็มีประมาณนี้นะครับวันนี้เครื่องมือสอง เครื่องมือหนึ่งนะครับถ้าใส่ไปกับโครงนก เริ่มต้น เครื่อง Golden Bow 110นะครับอยู่ที่ 24,500 บาทนะครับ โฉมพัดนะครับโฉมพัด มือหมุนจับหน้านะครับ12 แรงก็จะอยู่ 25,500 นะครับ แพงขึ้นมาอีก 1,000 บาท ถ้าเป็นโฉมคิงคองนะครับอยู่ที่ 27,000 นะครับตัวนี้ คิงคอง14 แรงนะครับ ทีนี้ก็14แรงโฉมพัดนะครับ 28,500 นะครับ15แรงโฉมพัดอยู่ที่ 30,000 บาทถ้วนนะครับอันนี้จัดโปรกันเช่นเคยนะครับต่อโปรโมชั่นให้ สำหรับฤดูกาลนะครับ ลงนาปังนาปีนะครับเกี่ยวข้าว ZT พัดเรามีเช่นเคยครับมีตั้งแต่ 12.5 นะครับเครื่อง DI นะครับมี นะครับราคาอยู่ที่ 48,000 นะครับ 12.5 เครื่อง 14 อยู่ที่ 50,000 บาทนะครับแล้วก็เครื่อง 15 อยู่ที่ 52,500 นะครับ ไปกับโครงก็มีส่วนลดให้นิดหน่อยนะครับ ก็พอหยวนๆกันได้นะครับ บริการติดตั้งให้ฟรีนะครับ แล้วก็ลูกค้ามีเครื่องเก่าโครงเก่านำมา turn ได้นะครับ เอามา turn เป็นเครื่องมือสองหรือเครื่องใหม่ได้เลยนะครับ เอา ส่งรูปมาเช็คราคาได้นะครับ ที่เพจร้านสมคิดการค้า นะครับใน Facebook นะครับ พิมพ์ว่าร้านสมคิดการค้าได้เลยนะครับ นี่ก็จะมีเครื่องลูกค้ามา turn นะครับ อยากขายอยาก turn ร้านเรา รับซื้อนะครับรับ turn ด้วย นะครับ เครื่อง เก่าเครื่องใหม่นะครับมีขาย ฝั่งนี้ครับล้อเหล็กนะครับเพิ่มเติม ถ้าใครอยากเป็นโครงนกนะครับ ติดล้อยางนะครับนี่สายซิ่งสาย แบกสายขนฟางนะครับ ตัวนี้จะเป็น ล้อของปืนใหญ่นะครับกระทะสิงห์ทองนะครับ เสริมข้อต่อนะครับเสริมข้อต่อด้วยนะครับ ราคา 44,500 บาทนะครับ จะได้เป็นล้อยางแล้วก็พร้อมข้อต่อนะครับ สำหรับนก 141 Max นะครับ NT 141 Max แล้วก็ มีน้ำมันเกียร์สายพานให้เช่นกันนะครับ ตัวนี้สลักบังโคลนนะครับ สกีดำนะครับ พวกล้อ ก็นี่แหละครับ 4 นิ้ว 3 ครึ่ง 5 นิ้ว รายงานไปแล้วนะครับ ราคา 5,800 ถึง 7,500 เลยนะครับ พูดข่าวๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นใบ 6 นิ้วนะครับ กว้าง 10 นะครับ ตัวนี้ 14 ใบนะครับ สูตรนี้ ไม่สะเทือนครับ อันนี้เป็นที่นิยมเลยนะครับ ใครชอบซิ่งๆหน่อยนะครับ เน้นเบาตัวนะครับ ตัวนี้ก็มีนะครับ ตัวนี้ 7,000 ถ้วนนะครับ นี่มารับเองได้เลยนะครับ สีชมพูนะครับ จะเป็นใบ 6 นิ้ววง 27 ตรงนี้กว้าง 5 นะครับ กว้าง 5เน้นเบา ตัวนี้ล้อจอบครับ 5,500 ครับล้อจอบ ใครคล่องๆเอาไปลองดูเลยนะครับ ตัวนี้มีที่กันฟางด้วยนะครับ วงกันฟางตัวนี้ 7,500 ครับล้อส้ม จะเป็นใบ 6 นิ้วนะครับ กว้าง 8 นะครับ วง 27ด้านหลังก็จะมีโครงนกเหมือนกันนะครับ เอาไว้สต็อกไว้รอลูกค้านะครับ สนใจมาดูได้เลยนะครับผม จะเป็น 141 นะครับ ส่วนตัวนั้นก็ขึ้นรอส่งลูกค้านะครับ นี่สำหรับรถแทรกเตอร์ก็จะมี ไม้พายนะครับ แล้วก็ พวกล้อติดตั้งนะครับ ไปคอยบริการ ลูกค้าสนใจตัวไหนมาดูได้เลยครับ หรือโทรสอบถามก่อนได้ครับ ที่เบอร์ 097-971-2677 แล้วก็ 098-105-3971 ครับ ร้านสมคิดการค้า ติดถนนขอนแก่นโพนทองนะครับ เส้นยางตลาดบ้านบ่อนะครับ หรือตั้ง GPS มาได้เลยนะครับ พิมพ์ว่าร้านสมคิดการค้านะครับ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมพอหอมปากหอมคอครับ สวัสดีครับ